สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาห้างหนูนะครับ มันเป็นหม่องเกี่ยวข้าวแล้วน้อยเดียวหนึ่งดอกว่าครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมสิย่างเบิ่งว่าหามันมีหม่องห้างเนาะครับ ข้างหลังนี่ก็บ่ทันได้เกี่ยวครับ นี่ครับพี่น้อง บ่วงเอามาบ่หลายครับ ประมาณ 10 กว่าหลังนี่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องกดติดตามเบิ่งเด้อครับว่าผมสิได้ห้างบ่ ผมสิไปย่างเบิ่งก่อนว่ามันสิมีหม่องห้างบ่ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีหม่องห้าง เพราะว่าแต่กี้ผมเคยมาห้างแถวนี้หนูหลายครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับ ไปครับพี่น้อง ไปหาเบิ่งหม่องห้างหนูกันครับ นี่ก็มาพ้องัวครับ ระหว่างเดินทางนี่ก็พุ้นครับ หมายเฮาสิย่างไปเบิ่งอยู่แถวพุ้น เดี๋ยวเฮาย่างอ้อมไปทางพี้ครับพี่น้อง ไปครับ มีหม่องห้างบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวเขาบ่ทันเกี่ยว มันหาหม่องห้างยากนะพี่น้อง มีบ่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมหาหม่องห้างจักคราวก่อน เดี๋ยวจั่งใดผมสิบอกได้ว่ามันมีหม่องห้างบ่มีหม่องห้างเนาะ แป๊บเดียวครับพี่น้อง รอลุ้นกันครับ พี่น้อง หลังจากผมย่างจนหัวฟูแล้ว สักพักหนึ่งก็บ่มีหม่องห้างเลยพี่น้อง ย่างหาบักคักก็บ่เห็นหม่องห้างพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> คือสิบ่ได้ห้างหนูดอกพี่น้อง ต้องถ่าให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว คือผมว่าล่ะครับ เกี่ยวข้าวแล้ว หนูมันจั่งสิขึ้นจากไฮ่นามาอยู่คันแทนี่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่กลางไฮ่นาเหมือนกันครับหนู เอาเป็นว่ามื้อนี้เป็นอันว่าบ่ได้ห้างเนาะพี่น้องเนี่ย คือเก่าเลย บ่ได้ห้างจักหลังเอาโลด เอา รอติดตามเบิ่งครับว่าผมสิเอาหยังมาแทนหนูเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันครับ <laughs> นี่ครับ กุ๊กเฮาครับพี่น้อง ทำการยัดตะไคร้แล้วครับนี่ โอ้ กุ๊กเฮา เราสิทำการเผาเลยครับ สิทำการลงเตาเลยครับบาดนี้ ทาเกลืออีกจักหน่อยพะนะครับ มันหน่อยโพด โอ้ย หลังบ้านนะครับ ครัวหลังบ้านเฮา
ดู มาดูหนูมั่ง
เต็มเตาเลยครับพี่น้อง กินปลาเผานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ห่างหนูมื้อนี้ บ่มีหม่องห่างพี่น้อง คันมีหม่องห่างสิไปห่างให้เบิ่งอยู่ครับ มื้อนี้ผิดหวังจากหนูครับ มาปลากันละกัน ผิดหวังจากน้องหนูมาน้องปลานี่แหละครับ
เฮ้ย
พี่น้องรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวคันสุกแล้วอีกจักหน่อย ผมสิให้เบิ่งอีกเทื่อเด้อครับเด้อ ว่ามันสิเป็นรูปร่างแบบใด เป็นตากินบ่ ส่วนเชฟเฮาก็กำลังเอาเกลือไปทาอยู่ครับ
เชฟหนูบ้าง
รอติดตามครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องใกล้สิสุกแล้วครับนี่
น่ากินจังเลยอ่ะ
อีกจักหน่อยก็สิสุกครับ
คนเขา
สุกแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นไปกิน เดี๋ยวผมสิถ่ายตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจั่งกินนำกันเนาะ เฮากินปลาเผานำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
อะไรกว่า
นี่ครับใกล้สิสุกแล้วครับ
ครับ
ถ่ายจะข้าวครับ
ดูผลงานหนูของ
ครับพี่น้องนี่กำลังตำแจ่วครับพี่น้อง กำลังตำน้ำพริก
เทียบเลยดู
ที่เฮาสิกินกับปลาเด้อครับ กินกับเมี่ยงปลา
พ่อ ทำไมพ่อไม่มาดูผลงานของงัดหนูเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวตำแล้วเสร็จเรียบร้อย เฮายังไปเบิ่งทีเดียวเนาะครับเนาะ ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง แล้วเสร็จเรียบร้อยครับนี่ เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ แจ่วกับแจ่วแบบบ้านๆเฮา บ่ได้พิธีรีตองหยัง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อครับบัด มาพี่น้องกินข้าวครับบัด มาครับพี่น้องกินข้าวบัดนี้ โอ้ยพี่ปลา โอ้ย จะแซ่บแท้ บ้านๆพี่น้อง เอามือเลยพี่น้อง ผักสดๆ มามามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้บ่กินข้าว กินแต่ปลาพี่น้อง ปลาแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักสดๆ คุยแจ่วอ่ะ แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ พริกหน่อยพี่น้อง แซ่บนะ แซ่บ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวแลงนำกัน คุยเลยพี่น้อง
อร่อยมากๆ อร่อยจนขึ้นสวรรค์แน่นอนนะคะพ่อ
เนื้อปลานะพี่น้องเอ้ย ขาวครับ ผักสดๆ ปลาหวานพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มา ผักหวานขนาดพี่น้อง ผักสดๆ เนื้อปลา คุยแจ่ว คำนี้กินเพื่อพี่เพื่อน้องไงนะนี่ไหม ม่วนผักใส่หลายพี่น้อง พับของนี่พี่น้องนี่ คุยเลยบัดนี้ บ่ได้กินหมูอะ บ่ได้กินหนูอะพี่น้อง กินปลาแทนมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อนะ คลิปนี้ก็ขอแค่เพียงส่ำนี้พี่น้อง ความจำกล้องมันบ่หลายพี่น้อง ถ้าผมสิกินให้มันอิ่มเลย กินมันจบเลย มันก็พื้นที่มันก็สิบ่พอครับ เดี๋ยวให้พี่น้องติดตามคลิปหน้าเด้อครับ ว่าผมสิพากินหยัง เดี๋ยวสิพาซ่อมรถ หรือว่าสิพาไปห้างหนู พี่น้องคอยติดตามเบิ่ง อาจสิมีหยังที่น่าติดตามกว่านี้ เพราะว่าผมก็เริ่มทำคลิปใหม่เนาะ มันยังบ่ทันลงโตครับพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ